กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online นะครับ มา มาต่อกันทุกคนครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นกิจกรรม ultimate winner ของตอเรสไปนะครับ ตอนนี้อย่างที่ผมบอกในคลิปนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ดูคลิปนั้น กลับไปดูว่าผมจะลงคลิปนั้นก่อนครับ กิจกรรมนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยครับ เดี๋ยวมันจะออกเนี่ยอีกไม่กี่วัน สามสี่ วันนะครับ ตั้งแต่ผมดูมาครับ กิจกรรมนี้ไม่เห็นใครเจ๊งเลย ด้วยความที่เราเล่นช้ากว่าคนอื่น แล้วก็มีโอกาสได้ดูคนอื่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจถ้าผมไม่ซวยเองนะครับมานะครับ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ล้าน cash ครับกิจกรรมนี้ครับมา ลุยกันเลยครับเดี๋ยวเหลือไว้ สี่พัน เอาไว้เก็บไว้นิดนึงนะฮะหนึ่งล้าน cash แบบเพียวๆครับคุณผู้ชมครับฝากกดไลค์ด้วยครับผมมา มาลุยกันครับเมื่อกี้ยังตื่นเต้นไม่หายเลยคุณผู้ชมใครยังไม่ดูคลิปเนี่ยแนะนำไปดูนะครับโหใจแบบตึกตักตึกตักตึกตักเลยนะครับกิจกรรมนี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะว่าเล่นกันยังไงครับเดี๋ยวผมเล่นเลยแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับอันนี้รับมาครับผมนะใบสุดท้ายจะเป็น ยู ซี แอล ครับยี่สิบสอง ยู ซี แอล คัดหนึ่งร้อยห้าสิบชื่อมันเริ่มค้างผมไปเล่นในเว็บดีกว่าไหมเนี่ยเอ้ยมาแล้วใบหนึ่งครับ เฮ้ยเราเราย้ายไปเล่นในเว็บไหมเหมือนมันค้างๆไงไม่รู้อะ เนี่ยอุ้ยอะไรอะ การ์ดไอคอน ใช่ไหม อู้ไอคอนร้อยสิบครับคุณผู้ชม เคมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ให้เราตกกระจายเล่นๆนะครับ เฮ้ยมันมันเริ่มกระตุกมันเริ่มกระตุกนิดนึงคุณผู้ชมครับ ไอ้กิจไอ้กิจที่ผมเล่นที่ผ่านมาเมื่อกี้ของมันเยอะมาก นะครับเยอะจนแบบเยอะจนกระตุก นะครับโอเคครบแล้วรอบนึงนะฮะเดี๋ยวผมย้ายไปเล่นในเว็บปั๊บนะโอเคครับของเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับผมไม่รู้ว่าเข้าหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวมาเช็คของดูแล้วยังครับ เฮ้ยมาดูกันครับนี่เป็นการเปิดสองกิจกรรมติดๆนะคุณผู้ชม กิจกรรมมาใหม่หมื่นหนึ่งแล้วก็กิจกรรมนี้อีก หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับไลค์คุณผู้ชมมีความหมายกับผมมากนะคุณผู้ชมครับจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับสำหรับการเล่นกิจกรรมนะครับหรือแม้แต่ซีลงซีรีส์ที่ผมทำในช่องนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบแล้วกันนะครับเรามาเริ่มจากตังกันก่อนครับ บี พี ของเราได้เท่าไหร่ครับผมมีอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เนาะ โอเคมาดูซิครับว่าผมได้เท่าไหร่ ผมขอเขียนแป๊บนึงนะ จะได้ไม่ลืมครับอันนี้เข้าหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมดู เงินดูของมันได้น้อยจากกิจกรรมที่ผมเล่นมาวะคุณผู้ชมเบ็ดเสร็จได้ประมาณแสนสองแสนสามครับกลมๆนะไม่เกินนี้นะครับเงินนี่คือต่างจากกิจที่แล้วเยอะมากนะครับมาคุณผู้ชมครับตามธรรมเนียมครับเปิดล้างสวยครับรอบนี้ มาดูซิผมคิดว่าน่าจะมีไฟต้องมีนะครับเพราะว่ามันมีไอ้พวกบวกสามบวกสี่ด้วย นะครับอยู่ที่มันจะออกคลาสไหนแค่นั้นเองครับ ปีอะไรคลาสอะไรครับ ล้างสวยล้างสวยเฮ้ยอะไรอ่ะ อุยูเวนตุสครับ อิตาลี ซี เอฟ ครับผม เดลเปโล หมื่นสาม โอเคแต่น่าจะขายได้ครับผูเตรเซเก้ นะครับมาคิซิโอโหอเล็กซานโดสองตัวนะครับ ดานิโลสี่ตัวคุณผู้ชมครับใบนี้มันเปิดพร้อมกับคนอื่นไม่ได้คุณผู้ชมมันเป็นคัดนะครับมาซีดานมา ตั้งแต่ผมดูมาผมยังไม่ยังไม่เห็นใครเปิดได้ซีดานเลยนะ นะครับ แทบไม่ออกเลยครับ โคลเลอร์ครับ อันนี้เป็นสองถึงสี่ครับแต่เป็นคลาสยูเวนตุส Ambassador นะครับมา ซีดานมาจบๆไปบวกสองก็พอไม่ขอเยอะ ไฟครับ อิตาลีอีกแล้ว ซี เอฟ อีกแล้ว ไอ้บาโจมีโอกาสนะ ครับ บวก หนึ่งหมื่นสามพัน บวกสองขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ สองหมื่น ครับเดลเปโลครับก่อนไปลุ้นบวกแปดครับเรามาลุ้นไอคอนกันก่อนนะครับมา เซอร์บอบบี้ชาตัน เออรออยู่ ร้อยสิบนะครับ อุ้ยไฟว่ะ อังกฤษเฮ้ย เบคแฮมเหรอ ใช่ไหม เบคแฮมครับผมสี่หมื่น เฮ้ย เอาเรื่องจัดคุณผู้ชมสี่หมื่นนี่โอ้โหแพงมากนะ กับการ์ดบวกหนึ่งนะครับมาดูหน้าตาการ์ดกันก่อนครับเราจะมีใบลุ้นบวกแปดอยู่หกใบนะครับตรงนี้อีกหกเป็นสิบสองครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกชิ้นครับสำหรับการลุ้นบวกแปดคุณผู้ชม เยอะมาก นะครับผมเอาสามถึงแปดมาก่อนครับใบนี้ ปีก็ตามนี้เลยครับ <laughs> โคตรเยอะคือถ้ามันใส่ทุกปีนี่คือน่าจะล้นมานี่เลยนะครับ มา สักใบสักใบไหม เปิดยาวๆครับคลิปนี้ครับ ครับ ประเดิมด้วยบวกห้าครับคุณผู้ชม เฮ้ยปีอะไร อังกฤษ แอล ดับเบิลยู เฮ้ยอย่าบอกนะ โอ้โห โฟเดน ถ้าบวกแปดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะบวกแปดเท่าไหร่อ่ะถ้าบวกเจ็ดอ๋อบวกแปดร้อยยี่สิบครับฟิลโฟเดนครับ โอ้โห แล้วพี่ไม่มาบวกแปดแล้ว อือหือโคตรจะเบรกเลยครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะสักใบไป เปิดไปเปิดไปครับ ปีอะไร โอเค โอ้โหเรียบร้อยครับ คีซุนยองปะหรือใครเลยแหละสักคนนะ อือชัดเจนครับผม หมื่นเก้าครับ ใจคอการีน่าจะไม่ให้ร่ำรวยหน่อยเหรอวะ เดี๋ยวไปสุดท้ายครับคุณผู้ชม วิคนนี้ใครอ่ะไม่เคยเปิดได้เลยนะคนนี้ หน้าไม่คุ้นเลยครับ โอ้โห แอล แอล อีกแล้วครับ มีให้เราแบบได้ <laughs> พี่เพิ่งมาเมื่อกี้แต่พี่เป็นบวกแปดนะครับ ดีขึ้นมาหน่อยครับ ห้าถึงแปดครับผมนะ คลาสก็น่าจะเหมือนเดิมใช่ไหม อ่ะ มา แอล เอ็น มาหน่อยมา แอล เอ็น มาหน่อยมา ไม่ไฟครับ แอล แอล อู้วิลฟิดซาฮาครับ ล่าสุดนัดเจอแมนยูที่ยิงออกไปนู่นเลยครับ โอ้โห สปอตไลท์ อือหือเดี๋ยวนะ สองชิ้นแล้วนะครับ คุณผู้ชม สองชิ้นแล้วนะ ถ้าอีกใบไม่ไฟผมกดสามใบรวดจริงๆนะ ถ้าใบนี้ไม่ไฟอ่ะ ผมกดรวดนะ เออ ฮอนแลนด์ แอล บี ครับ น่าจะมาเลเซียไหม แพงอยู่นะ แปด โอ้โห หนึ่งแสนครับผม หนึ่งแสนแรกของกิจกรรมนี้ครับ ทำไมผมเปิดได้ตั้งแต่แมนยูจังเลยวะเนี่ย นะครับ กิจก่อนนะนี่ก็แมนยูนะ แต่ผมไม่บอกว่าตัวอะไรไปดูเอานะครับ เออ เหมือนผมจะต้องทำฟูลแมนยูแล้วหรือเปล่าวะคุณผู้ชม นะครับ อีกสามใบ อีกสามใบคุณผู้ชม ผมบอกแล้วกิจเนี้ยเขาไม่เจ๊งกันหรอก ไฟรัวๆครับ อังกฤษ แอล ดับเบิลยู สมิธโรครับ อาร์เซนอล ไม่ใช่ครับผม กอร์ดอนครับ ขึ้นใจครับ นัดเจอเชลซีโยกที่หนึ่งแล้วปาดแบบ เออ สวยจัดนะครับ อีกสองใบครับ คุณผู้ชมครับ ไอ้กิจนี้ไฟรัวจริงว่ะ นะครับ แต่มันเป็นไฟหลักหมื่นคุณผู้ชม ปีนี้ไม่อยากลุ้นเลยฮะ เยอรมัน เฮ้ย อันนี้ ยู ซี แอล เหรอ อุ้ย เควินแทร็ปครับ ผมเข้าใจว่าเป็น แอล แอล ครับ อุ้ยแต่ไฟรัวๆเลยครับ กิจกรรมนี้ ใบสุดท้ายครับ สปอตไลท์ครับ
Nope.
โอเค ไม่น่าทักเลย <laughs> โอ้ นูโน่เมนเดสครับ ขอมาเปิดการันตีก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดแบบเบิ่มๆนะครับ เหลือประมาณสามใบสำหรับการลุ้นบวกแปดครับ ยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยคุณผู้ชม วันนี้คืออย่างที่ผมบอกครับ นี่คือกิจที่สองครับ หรือว่า สองหมื่น บาทแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ยังไงขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งไลค์ หนึ่งไลค์ นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้โชคดีสำหรับคนที่กดฮะ โอ้โห ใครวะ แอล เอ็ม นึกไม่ออกครับลุงเบิร์กครับผมร้อยสิบห้าครับ ตัวหลักหมื่นเยอะทุกคนครับผมนะสองสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ย ผมว่าเยอะนะครับแต่ตัวหลักแสนเหมือนหลุดมาแค่ตัวเดียวครับร้อยหนึ่งครับทุกคนครับโหสปอตไลท์มันออกสปอตไลท์แน่เลยคุณผู้ชมไม่อยากได้ครับสปอตไลท์ยี่สิบสอง ยูไหม มาครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับการ์ดครับ นั่นแหละสปอตไลท์จริงๆโอ้โหแล้วไม่ไฟด้วย โอ้โคโรโมนี่ครับ แอล เอ็น มาดริดแล้วก็ยี่สิบสอง ยูคุณผู้ชมครับแต่เป็นหกถึงแปดนะครับ ปีแบบเป้งๆเบิ่มๆคือลือน่ะ ขอเมาส์หายครับ มา ขอร้อง มาก่อน โอเค เฮ้ย เฮ้ยมีไคโลมุดด้วยขอบกแปดขอบกแปดขอบกแปดโอ้โห มีไคโลมุดริกครับได้ใช้ครับ ไอเชียตามหามานานครับผม มิไคโลมุดริกฮะ โอ้โห ประเด็นคือมันแพงเกินผมซื้อไม่ไหวครับคุณผู้ชม วันนี้ได้ใช้ครับ สำหรับใครที่ดูคลิปมาจะรู้ครับตั้งแต่ยี่สิบสอง ยู ซี แอล เข้าเนี่ยผมถามหาแต่ไม่ไคโลมูดริกนะเว้ย โอ้โหวันนี้เปิดได้ครับ ล้านเอ็มคุณผู้ชมใครเขาเจ๊งกันกิจเนี้ยไม่มีหรอก นะครับ ไม่มี นี่เหลือใบเป้งๆอีกใบหนึ่งนะคุณผู้ชม ผมเหลือใบคัดหนึ่งร้อยห้าสิบชื่ออีกใบหนึ่งครับสุดท้ายแล้วครับผมนั่งคัดอยู่นานมากเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนเข้านะครับก็มาดูกันครับขอให้เป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าเรอัลมาดริดละกัน หนึ่งร้อยห้าสิบชื่อหรือว่าดาฟหนึ่งร้อยห้าสิบคุณผู้ชมครับนี่คือใบสุดท้ายอันที่จริงสำหรับผมเนี่ยผมคุ้มแล้วนะครับแต่ขอตัวละหนึ่งล้านล้านอีกสักตัวได้ไหม เดี๋ยวผมเอาตัวที่ผมอยากได้ที่สุดเลยคุณผู้ชมครับขึ้นไว้บนสุด มันขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> มันจะหาแล่นขึ้นนะเมาส์หายครับวันนี้ วันนี้สูตรเมาส์หายคือ the best มาก นะครับผมบอกเลยครับ ขอให้โชคดีครับอุ้ยเมาส์มันออกมาไม่เป็นไร ใบนี้ใบตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างมา ฝรั่งเศส เอฟ ที เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ บัปเป้ครับผมโอ้โห ไอ้บ้า เอ็มบัปเป้ โอ้โห my god ร้อยยี่สิบสอง เอ็มบัปเป้ครับ คู่มือสั่น คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่ามือสั่นนะฮะ คือคลิปนี้เรายังต้องมีการแบบรวมไหม คุณผู้ชมครับ <laughs> นิดนึงนิดนึงนะครับก็กลมๆไปครับผมนะสองล้านอะ ผมให้เลยสองล้านที่จริงอะสองตัวสองล้านเฮ้ยต้องบอกว่าสามล้าน นะครับสามล้าน เอ็ม ครับกลมๆให้ครับแล้วมีคนตั้งรับด้วยครับสำหรับเอ็มบัปเป้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับตังค์มาก่อนนะ ผมจะได้รู้ครับแต่น่าจะเป็นสูงอยู่แล้วนะครับ มีคนตั้งรับสูงหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มูดิกเนี่ยน่าจะขายไม่ออกกันเยอะนะแต่ผมไม่เป็นไรสำหรับมูดิกเนี่ยผมอยากได้มานานแล้วครับอันที่จริงเนี่ยถ้าผมแบบเปิดไม่ได้นะผมเก็บตังค์ซื้อแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่โชคดีครับที่เปิดได้ นะครับโหคลิปนี้สุดยอดมากคุณผู้ชมครับนี่เป็นการกลับมาคุ้มที่แบบสุดตีนนะครับผมบอกเลยครับกิจนี้มันไม่มีใครเจ๊ง นะครับเดี๋ยวดูครับว่าขายนอกเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าขายนอกได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมอาจจะซัดอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนะคลิปหน้ามาแน่ทุกคนครับเจอกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ